Make it blend. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it blend.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อะไรกัดวะยุงนั่นแหละ <laughs> วันนี้เราอยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ สามสิบเจ็ด กันแล้ว yeah! อ๋อ ไม่เหมือนหลอนอะ <laughs> มันติดยาวมากกว่านะ คนที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ ถังกือกือ ทันคูคูนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดแล้ว ในเรื่อง Love Live โอ้ย Superstar ยุงเว้ยยุง เธออยู่วงลิเอลล่า ผู้ให้เสียงภาค ลิยู เขาเขียนมาอย่างนี้เลยนะครับผมก็เอาตามนี้เลยแล้วกัน เธออยู่โรงเรียนสตรีงุดงะโอกะ วันเกิดสิบเจ็ด กรกฎาคม ราศี กรกฎ กรุ๊ปเลือดโอ สัดส่วนร่างกายก็มีแต่ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า งานอดิเรกก็ คอสเพลย์ คอสเพลย์เออ ตัดชุด เธอชอบกิน สปาเกตตี้ญี่ปุ่น โนโบริตันนะครับนะ แล้วก็ช็อกโกบานาน่านะครับ แล้วก็ชานม ครับผม ต่อไปก็ข้อมูลย่อนะครับผมนะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ถังเก้อเก้อทันคูคู ค่ะ <coughs> ช่วยเรียกว่าคูคูทีนะคะ ไม่ใช่เวลามาหลับ ส่งเสียงคูคูเดี๋ยวนะ หลบเออไม่ใช่มา มาหลบหรือมาหลับวะ น่าจะหลบไม่ก็หลับไม่แหละ <laughs> ส่งเสียงคูคู คอกคอก ก๊อกก๊อกไหมล่ะก๊อกก๊อก <laughs> นะคะ ตื่นค่ะ ตื่นเลยนะคะ คูคูหลงไหลสคูไอดอล ก็เลยเดินทางจากเซียงไฮ้เซียงเซี่ยงไฮ้ มาที่ญี่ปุ่นละ ของที่ชอบคือซอกโกบานาน่าสปาเกตตี้ โป นะโปลิตัน แล้วก็สคูไอดอล ค่ะ ได้มา ญี่ปุ่น ที่เป็นบ้านเกิดของคุณแม่แล้ว จะตั้งใจกับเรื่องสคูไอดอลให้เต็มที่เลย ทุกคนก็มาตั้งใจ ตั้ง อกกับเรื่องสคูไอดอลไปด้วยกันนะคะ ส่งเสียง ดังๆหน่อยขอเสียงอีกเอาละ นะใช่ค่ะแบบนั้นแหละค่ะ หมดแล้วยังวะ อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย <laughs> ตัวละครเสริมก็ แม่ โซโนดะอุมิ นะครับแค่นี้เลยไม่มีชื่อไม่มีบอกอะไรเลยแม่โฮชิโซระลิน อันนี้ก็เหมือนกัน แม่นิชิ นิชิชิโนะมากิ ครับผม ผู้ให้เสียงภาค ฮิโนอูเอะ ชิ กูโกชิกูโกนะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะ ผมเอามาแค่นี้กลัวมันเยอะไปไม่ใช่อะไร มันตัดต่อยากเลยเว้ยไม่ใช่อะไรอะ <laughs> คือจะบอกว่า ปกติผมลงสามสามคลิปใช่ไหมเออมาทำให้นี่นะมัน <laughs> ลงคลิปไปน้อยเว้ยโอเค ก็ไม่เอาว่าไม่จะเอามาเยอะประมาณนั้นอ่ะเกี่ยวกับคลิปลงคลิปน้อยคลิปใหญ่หรอกโอเค เออมัน <laughs> ตัดตัดตัดยากเว้ยไม่ใช่อะไรโอเค พอแล้วพอแล้ว เกิดมานานแล้วอะไรวะเนี่ย เออพูดอะไรผมก็งงแล้วตอนนี้นะ <laughs> พูดหาอะไรวะ คุณผู้ชมพอรู้เรื่องหรือเปล่าประเด็นเออ ใครที่เข้ามารับ รูนี่สงสัยไอ้รูตรงนี้เลย ไอ้รูตรงนี้ <laughs> เสียวๆนะกลัวกลัวมีตัวอะไรอยู่ในนี้ เออมันพุ่งออกมาในสวยนะ มันหายไปไหนวะอิดอิดผมจำได้ว่ามีมีอยู่นะ ไม่รู้ว่าเอาออกไปไหนกลัวมีงูหรืออะไรเข้าไปอ่ะเสียวมากเลยตอนนี้ โอเคพอแล้วพอแล้ว <laughs> ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ภาวนาอย่าให้มีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วย <laughs> ข้างหลังก็หกนะครับนะน่าจะมีเทียบละดูทรงแล้ว เออไปแล้วไปแล้วเกินเกินยาวแม่งห้านาทีแล้วตอนนี้